ผู้หญิงก็ต้องการความมั่นใจในการโพสต์รูปลงรูป มันก็เลยทำให้เป็นค่านิยมของผู้หญิงในปัจจุบันที่จะดูแลตัวเองให้ดูสวยงาม ใส่เสื้อผ้าสวยๆ ถ่ายรูปแล้วก็ลงโซเชียล การตัดหนังหน้าท้องก็จะช่วยทำให้เรื่องของรอยแตกลาย หรือว่าความเหี่ยวย่นของหน้าท้องนั้นมันหายไปได้เลยถาวร การผ่าตัดหนังหน้าท้องทั่วไปอ่ะเราจะเรียกว่า abdominoplasty นะครับ แต่ว่าปัจจุบันมันจะมีการดูดไขมันร่วมกับการตัดหนังหน้าท้อง เราเรียกว่า lipo abdominoplasty แต่ว่าที่ Q Prime มีนวัตกรรมมากกว่านั้นอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ perfect stand internal belt หรือ Barbie waist ซึ่งแน่นอนเลยว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ออกมาตอบโจทย์ ลดภาวะแทรกซ้อนของการตัดหนังหน้าท้องนั่นเอง อันที่ 2 เลยคือเรื่องของท้องป่อง การตัดหนังหน้าท้องมีการเย็บกล้ามเนื้อเข้าไปด้วย ช่วยลดอาการท้องป่องหลังจากการที่คลอดบุตร หลังจากการที่มีปัญหาท้องป่องมาเรื้อรังยาวนาน การทำ internal belt ก็จะเป็นการรัดเข็มขัดข้างใน เป็นการใส่อุปกรณ์เข้าไปข้างใน แล้วทำให้หน้าท้องของคุณเนี่ยมันเล็กลงไปอีกกว่าการเย็บหน้าท้องทั่วไป และอันสุดท้ายเลยคือนวัตกรรม Barbie Waist ครับ แต่ว่าการทำ Barbie Waist เนี่ยก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปเหมือนกัน ช่วยให้บริเวณเอวเนี่ยมันคอดมากยิ่งขึ้น เราเติบโตจาก Q Clinic ไปสู่ Q Prime ได้ มันเกิดจากความตั้งใจที่เราจะมุ่งมั่นพัฒนาในเรื่องของการศัลยกรรมหน้าท้อง ให้คุณผู้หญิงได้คุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรมต่างๆ ทางการแพทย์นะครับ เทรนด์ของการศัลยกรรมในอนาคตจึงเป็นเรื่องของความชำนาญ ความเชี่ยวชาญ เรื่องของนวัตกรรมทางการแพทย์ที่จะพัฒนาไปสู่อนาคตที่มันมากขึ้น